มวยหยุดโลกในช่วงของเมษายนปีหน้าจะเป็นการเจอกันนะครับของแอนโธนี โจชัวจะเจอกับวลาดิเมียร์ คลิทช์โกในการชิงตำแหน่งเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทครับ ก่อนนี้คลิทช์โกครับอดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทจากยูเครนต้องเลื่อนชกไฟต์หยุดโลกกับโจชัวเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมาหลังจากได้รับบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมแต่ว่าล่าสุดนั้นทั้ง คู่ ได้
So if I can defeat that Klitschko that comes up 29th, will show
กำหนด กลับมา ชกแล้วครับในวัน ที่ 29 เมษายนปี
how great of a champion I'm going to be.
หน้าที่สนามเวมบลีย์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษครับเมื่อคืนนี้ก็เป็นการปรากฏตัวต่อหน้าสื่อเป็นครั้งแรกในการแถลงข่าวกับไฟต์หยุด
No.
Way he boxed
โลกดังกล่าวนะครับจะ เป็นการชิงแชมป์โลก
as it was 2 years ago, and he had his past fights.
เข็มขัดรุ่นเฮฟวีเวทและแชมป์ว่างของ WBA ที่ลอนดอน
So he's getting the self.
ล่าสุดนั้นนักชกชื่อดังของอังกฤษอย่างแอนโธนี โจชัวเพิ่งจะเอาชนะ TKO เอลิก
Knockout
โมลิน่าเป็นผู้ท้าชิง
is the
ชาวสหรัฐในยกที่ 3 ในศึกป้องกันตำแหน่งแชมป์
cherry on top, but to win,
โลกของ
whichever way,
IBF
I think it's very possible.
หรือว่าสหพันธ์มวยนานาชาติที่ สนาม
And this is a fight that can change
แมนเชสเตอร์อารีนาประเทศอังกฤษได้อย่างง่ายดายก็ได้กล่าวนะครับว่าโจชัว
from champion to legend overnight, right?
นั้นบอกว่าไฟท์ที่มันจะเกิดขึ้นนี้ถือว่าเป็นศึกใหญ่แล้วก็รับ
It's a fight that
การจับตา
can get the masses out,
มองเป็นพิเศษ
draw massive attention,
เขานั้นอยากจะเอาชนะคลิทช์โก้ให้ได้เพราะ ถือเป็นนักมวยอันดับ
and they're the type of fights that can change
ต้นๆของโลกและจะก้าวไปให้ไกลกว่านี้นะ ครับ
what I'm looking for.
ส่วนฝั่งของคลิทช์โก้ก็บอกว่านะครับว่าเขานั้นมองว่าไฟต์นี้ค่อนข้าง
He's
สูสีมากระหว่างตัวเขากับโจชัว
implementing into his workouts.
โอกาสชนะนั้นค่อน
So he's definitely using it for his advantage.
ข้างสูสี ประมาณ
And
50-50 ดังนั้นแมตช์นี้
the results are, to see he's 27.
สนุกแน่นอนและคงจะไม่เกิดขึ้นบ่อยนักในวงการมวยอาชีพครับโจชัวนั้นสถิติชนะรวด 18 ไฟต์ยังไม่เคยแพ้ใครแล้วก็เป็นการชนะทั้งหมดนะครับส่วนคลิทช์โก้ชนะ 64 แพ้ 4 จากการชกทั้งหมด 68 ไฟต์ครับ ก็จะเป็นการมาเจอกันนะครับระหว่างนักมวยจอมเก๋าอย่างคลิทช์โก้เจอกับนักมวยที่อาจจะสดกว่าหนุ่มกว่าอย่างโจชัวแล้วก็หมัดหนักด้วยเพราะว่าชนะรวดมา 18 ไฟต์แล้วก็เป็นการชนะทั้งหมดนะครับเจอกันในช่วงของปลายเดือนเมษาปีหน้าลุ้นกันว่าใครชนะในไฟต์นี้แล้วก็ชิงน้ำหนักเข็มขัดแชมป์โลกเฮฟวีเวทไปครองนะครับ